ผมบังเอิญเจอตู้เพิ่มจำนวน แค่วางของในตู้ของอีกชิ้นก็จะโผล่มา แต่ติดตรงที่ว่า ตู้เนี้ยอยู่ในบ้านคนอื่นนะสิ ถ้าเราจะเพิ่มของ เราจะแอบเข้ามาในบ้านนี้ยังไงวะ
ตู้วิเศษมันอยู่ในบ้านเราได้ไงวะ
คิดออกละว่าต้องทำไง
ซ่อมแอร์เสร็จหรือยังจ๊ะพ่อหนุ่ม พี่อะ ร้อนจะตายอยู่ละ
อ๋อ เสร็จแล้วครับนะ
หนาเนอะอะไรกันล่ะเรียกพี่สิจ๊ะ
อีแก่นี่มันต้องเอ็นดูแล้วแน่ๆ งั้นตีสนิทดีกว่า ได้สิครับ พี่คนสวย
<laughs> ปากหวานแบบเนี้ยอยากแอร์พังบ่อยๆจัง
ถึงแอร์ไม่พังอ่ะ ผมก็มาได้นะครับ เพราะว่าผมรับงานจิปาถะ
ได้สิจ๊ะสุดหล่อ
งั้นผมขอตัวก่อนนะครับ
ขอเพิ่มแหวนนะแม่ช่วงนี้ผมร้อนเงินจริงๆอ่ะ จะได้ผลไหมวะ สาธุสาธุ เฮ้ย ได้ผลจริงด้วยอ่ะแม่มีตู้เจ๋งๆแบบนี้ได้ไงวะ แบบนี้เสร็จไอ้แชมป์แน่ๆ
ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วย มีโจรขโมยทองค่ะ
เฮ้ย หยุดนะเว้ยโจรอ้วน เก็บทองนี่ไว้ดีกว่า เราจะได้เอาไปเพิ่มจำนวนมาขาย
คุณได้ทองฉันมาไหมคะ
น่าเสียดายยังครับ ผมตามจับเขาไม่ทันน่ะ
โหยทองของฉัน เงินเก็บทั้งชีวิตเลยนะเนี่ย
ก็เรื่องของมึงจ้ะพี่สาว
ยังไงก็ขอบคุณคุณมากนะคะ
ยินดีครับ
เครื่องซักผ้ามันพังอะค่ะน้ำมันไม่ไหล
อ๋อ เดี๋ยวผมซ่อมให้นะครับ งั้นพี่เข้าไปรอในบ้านก่อนนะ
เราสนิทกันเหรอคะ คุณถึงเรียกฉันว่าพี่อะ
อ้าว ก็วันนั้นคุณยังบอกว่าให้ผมเรียกว่าพี่อยู่เลย
เหรอคะ ฉันไม่เห็นคุ้นเลยอะ ฉันคงแก่แล้วมั้งคะความจำก็เลยเลอะเลือน
ขี้ลืมก็ดี กูจะได้หาข้ออ้างมาบ้านมึงเรื่อยๆ อีแก่
เฮ้ย ทำไมพอเป็นเงินตู้ไม่เพิ่มจำนวนให้วะ
แสดงว่าตู้นี้มีข้อจำกัดงั้นเหรอวะ ดีนะที่เรายังไม่ได้เอาเงินใส่เข้าไป โอ้ย รวยแล้วกู ขออัพอีกทีแล้วกัน เฮ้ย ทำไมมีแค่2เส้นเท่าเดิมวะ ขออีกรอบแล้วกัน เฮ้ย ก็ยังมี2เส้นเท่าเดิม หรือว่าไอ้ตู้เนี้ยมันจะเพิ่มได้แค่ชิ้นเดียววะ โอ้ยน่าเสียดายวะ เฮ้ย ใครเข้าไปในตู้วะ
นี่เราความจำเสื่อม2 ปีเลยเหรอ
เฮ้ย เสียงมาจากในตู้เหรอวะ
เธอใช้ตู้นี้ไปแล้ว24 ครั้ง เธอต้องแลกกับความจำ1 ครั้งต่อ1 เดือน
นี่อย่าบอกนะว่าอีแก่นี่ก็ใช้ตู้เหมือนกันนะ
ฉันจำเป็นจริงๆอ่ะฉันรวยได้ก็เพราะเธอนะตู้เธอก็ให้ฉันออกไปสิ ฉันความจำดีนะ ฉันจะใช้ชีวิตแทนเธอเองไม่นะ อย่าออกมา ฉันเคยไปเพิ่มในตู้ก็จริงแต่ว่าเธออย่าออกมาเลยนะอย่า
นี่มันอะไรกันวะ อย่าบอกนะว่า
นายก็มาเพิ่มจำนวนเหมือนกันสินะ เข้ามาสิ ถ้าแกอยากรวยอ่ะ แกก็เอาความทรงจำของแกมาแลก
นี่คุณสองคนเป็นใครอ่ะ แล้วผมมาอยู่ที่นี่ได้ไงอ่ะ
เฮ้ย ทำไมผมไม่แม่สองคนน่ะ
แชมป์นี่แม่เอง นี่แก
นี่คุณเป็นใครอ่ะ
ความโลภมันก็ทำให้พวกแกมีจุดจบแบบนี้แหละ
เพื่อนๆอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ติ๊ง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 ที่ช่อง Super Idol Studios ด้วยนะคะ